สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศสาวนวลก็ขอกราบสบายดีเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องสาวนวลชวนชื่นพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนวลก็ได้เดินทางมาเนาะก็เห็นครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นยังทุกข์ยากขาดเขินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมนำสาวนวลเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเรื่องราวของเพิ่นสิเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นคือมาอาศัยอยู่ ป่าเนาะอยู่ป่าอยู่ดงแบบนี้เนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมนำสาวนวลเลยเป็น เพื่อนเนาะ เพื่อนของอันครอบครัวเพิ่นเนาะแล้วก็ เราก็สิเข้าไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวอยู่มีน้ำบ่เนี่ย
เออเออมี
มีน้ำล้างมี
เดี๋ยวเด้อถามนะเจ้าบ่มีขันตักน้ำบ่
สบายพร้อมกัน
สบายดี
สบายด
สบายดี
โดยโดยสบายดีเนาะ ขออนุญาตเด้อ
เอามาหยับเข้ามาขึ้น
อ่า
อ่ะยักเขามามันแดด
มันแดดเนาะกู
โดยโดยโดย
เข้ามาพี่โลด
อันอาศัยกันอยู่จักคนนี่นะ
ยังไปไปยังไปสาม
เข้าไป
ไปสาม
ลูกสาวหันไปนะช่าง
เข้าไป มาไม่เขต
แมงแข่ง
ยังแข็ง
เออไปหาจับแมงแข่งอยู่กกเจ็กพูนพูนอยู่นะผักนะ
เออ ยังคือนอนซะอันเด็กน้อยนะ
เป็นไข้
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 เออ
อืม
ป้าเบิ
กินเลยได้
ไข้เมื่อ
ดสอง
ยา
คืนนี่
คนบ่ ผู้นั้นก็รับบ่นะ
เออ
อ่า
หลับนี่เลยลุกบ่ได้ตัวนี้ก็ นี่ตัวนี้ก็
เขาลูกหักแบบอัน
กินยานี่เด้ไปซื้อ
มันเหนื่อยยัง
เป็นไข้เบิดกูคนเลย
ยามาวะเมื่อเช้านี่เมื่อเช้านี่ก็ย่างไปซื้อยาอยู่เมืองชนพุ่น
ไข้หมดกูคน อืม
เออผู้น้อยนี่ก็ไข้
เออ
อ่าพ่อแม่ก็ไข้บ่
มีแต่มีแต่คอยผู้เดียวแหละอันนี้ก็ไข่
บ่ได้ไข้นะ
เป็นไข้
เออผู้พ่อ
มีแต่คอยผู้เดียว
ในแห้งหึงเลยสองสามหึงเลยไข้หักไข้เลยลุกเลย
ก็ไข้ เออ โดยโดยโดยเอ้าแมวน้อย
เออ
สีเหลือง เตียดช่องเนาะ เวกสัตว์ปานใด นี่ล่ะไข้ ฮะบ่เพิ่นบ่เว้าฮู้ภาษาลาวอยู่บ่
มันฮู้ยังหักมัน
โอ้
เมื่อยแล้ว
เออบ่
หักมือ
มัน
ได้ร่ำได้เรียนบ่
บ่แต่คอยโซ่หำบอกกะเฮียนผู้ลูกสาวก็เฮียน
บ่ แต่เก่าเขาเรียนอยู่ อันนี้
เรียนบ่
แต่คอยโซ่
โซ่
เอ
สองสามปี
อลูกสาวน่ะจักคนลูกสาวน่ะ
ยังน้อย
มีแต่แม่หญิง
เอ้าใช่ว่าผู้ไปหากินนำ
ผู้ชายผู้เดียวนี่
ผู้ชายผู้เดียวนี่ฮะ
ก็มีซะ ผู้ไปหากินก็มีใช่บ่
เออมีแต่ผู้หญิงแหละไปหา
เออ
จักคนน่ะ
สาม
สาม
สามคนเป็นสาวเบิดแล้ว
ใหญ่แล้วอายุสิบห้าปี
นะ
ว้ารวมกันแล้วมีจักคนลูกเจ้านี่น่ะ
เอ้ย
หนึ่งสองสาม
แปดคน
แปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดป้า
ให้ให้พี่น้องอยู่เหนืออีก
ผู้หนึ่ง
เออผู้หนึ่งตอนคอยโซตะบิดฮะ
เออ โดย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  ขออนุญาตถามชื่อเจ้าหน่อยเด้อยังบ่ได้ถามชื่อเนาะชื่อแม่หยังเนาะนี่น่ะ
ซื้อ ซื้อเป็นแม่บ่
สื่อ
บ่ชื่อเจ้าเองหั้นแหละ
ซื้อคอยเองหันซื้อ
สี่
โดย
ซีแต่ฮะ
สีอายุจักปีเด้อ อายุจักปี
โอ้ยหลายเลย
สาม
หลายบ่
หลายเลย
อืม
สี่สิบปลายได้บ่
สาม เออสี่สิบ
แต่คอยก็พุ่นได้แม่แม่คอยอยู่ข้างหลังพุ่นอยู่จัดสรรพุ่น
สี่สิบ
โอ้ยเพิ่นจัดสรรบ่
สี่สิบปี
เออ
โดยชวนชวนเจ้าได้ชื่อหยังนะ
เตื่อย
เตื้อยอายุจักปีเด้อ
ไปเอาผัวบ้านกลาง
สี่สิบหก
สี่สิบหกปีเนาะ โดยลูกหล่าได้ฉละ ชื่อหยังตัวน่ะ
ชื่อตุ้ง
เท่าเท่าตี้
เพิ่นก็บ่สำบาย
เฒ่า
เท่าตี้
เนาะ
เตี้ย
โอ้ โดย นี่เด้ซะ
ลาหุ่น
ลาหู
ลาโหน
อืม
บัดผู้กกเขาเด้
ผู้กกหันแตนสาวแตน
แตน
เอาเว้าหลายมึงดูชื่อลูกน่ะชื่อหยังแหน่
แตน
แต่ทีแรกน่ะชื่อหยัง
แตน
แตนได้บ่หยัง
แตนกับ
ตุก
ตก
ตุ๊ก
ตุก เตี้ย
เตี้ยแม่นผู้ชายนี้
เออ
อืม
เดี๋ยวผู้นอนสองคนเด้ซะ
อันนั้น อันนี้หั้นสุมนทา
สมุนทา
อันนั้นวันนา
ลาหุ่นวันนา
โอ
อื้มอันนี้ลาหุ่นอันนี้วัน
อันนี้ลาหุน
ลาหุน
นา
ว้าเด้อบ่จื้อชื่อเนาะ
ผู้สอง
อันนี้ซีดาอันนี้
หลายคนเกลีย <laughs>
นางซีดานี่
เออ
มันหลายคน
เนาะหลายคนดี
หายคอย
อันนี้เฮือนเจ้าบ่นี่น่ะ
กะซ้ำพื้น
เอือด
อยู่ประจำเนาะ
นอนประจำ
เออ
อ๋อ
ของของว่าอยู่บ้านก็ข้าวสิกินก็บ่มีอันนี้ค่ะเด้ว่าอยู่โคกว่าไปหา
อื มทางดินรอนตอนหญ้าดินรอนเจ้าล่ะบ่ะ
ไปหาเห็ดไปหาฮ้อนเออ
แม่นดิน
เออ
ดินอันนี้
ดินนาเนาะ
อันนี้มันแม่นดิน ดินอ่าวในป่านให้ดินตัวเองหั้นขาย
ดินเอา ดินตัวเองหันคายพวกค่อยเลยทงหนึ่ง
เออเจ้าโซ
สู้
เออ เกือบตาย
อื
โอ้ยไปโรงหมอแขวงจักรีเทื่อก็ยังบ่เขามารับ
ม ไปฮอดแขวงพู้น
ไปฮอดแขวง
หมด
บ่ดี
ประเทศลาวไป
โดยโดยโดย
ไปเบิดทีบเบิดแดนแล้วบ่ดี
อื
หากะดีหว่าง
ม
หว่างนี้นะหว่างเดือนเจ็ดเดือนแปดช่วงดำนานี่เราดี มื้อนี้
โดยโดย
แต่เก่า
อยู่จักปีแล้วนี่นะมุงหลังหญ้าเนาะอืมมีอยู่จักปีแล้ว
อยู่นี่บ่ ประจำอยู่ในนี่หั้น
โดย
ประมาณเจ็ดปี
อืมเจ็ดปีแล้วเนาะ
เจ็ดปีได้อยู่
โดยโดยโดย
แต่เก่าก็พุอยู่นำพ่อนำแม่
พ่อแม่บ้านใดทางเจ้า
ในหลวงตา
เออ บางกลาง
บ้านกลางวัด
อืม
อยู่นำพ่อนำแม่
ทางบ้านผัวบ่
อืม
โอ้ส่วนบ้านเจ้าอยู่บ้านจัดสรรนี่
เออเฮือนหลังอยู่จัดสั้น
อืม โดยโดยหากเจ้าออกครอบครัวแล้วเนาะ
ออกครอบครัว
เออออกกับครัว
อืมออกกับพ่อกับแม่เฮิงแล้วติ
เฮิงแล้วหลายปีแล้ว
อืมพ่อแม่ก็ยังบ่
พ่อแม่คอยก็ยัง
อืม
แต่แม่ย่านี่ก็เสียแล้วยังแต่พ่อปู่
อันนี้
อืม โดยโดย
เสียตอนตอนค่อยโซ
โดยอืม
เสียแล้ว
อืม
โดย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 บ่มีหยังเลย
บ่มี
แบบเจ้านอนแบบนี้บ่
นอนประจำแบบนี้
ก็นอนประจำอยู่นี่แต่เครื่องหันเครื่องเขานูนใจหันเขาพี่น้องเอามาให้หันเครื่องหันก็ปะอยู่เฮือนอยู่บ้านก็บ่ได้หลาย
อืม โดยโดยโดย
ปะนี่นี่นี่เที่ยงนี่ก็หลายกว่าเครื่อง
อืม โดย
พอดีออกมาโอ้ยบ่มีฮัดช่องช่องอันนี้ก็
จนบ่มีฮอดทรงสิลุก
อืม
เขาซื้อใหม่อีกเขาซื้อใหม่อีก
เสือก็คิงส่งขาคิง
ส่งกะคิงเสื้อกะคิง
ขาคีกหมด
อืม โดยโดยโดยจักปีแล้วน่ะ ผ่านมาน่ะ เป็นหั้นนะเขาจูดน่ะโดย
เป็นนี่บ่ ปีกายนี่
ไปกายนี่
อืม เครื่องของมีหยังแหน่เสียหายน่ะ
หมด
ป๊าโธ่
ไปเสนอไปไปเสนออยู่อันนั้นกลุ่มที่บ้านนั่นก็ ไผชื่อหันเป็นอันนั้นบ่แต่
เพชรสมอ
เพชรสมรค่ะ ไปเสนอกลุ่มเสนออันนั้นกะพ่อบ้านกะแจ้งกะ
อืม
มันจับบ่ได้ละจับกลางบ่ได้
อืมโดยโดย
บ่ไปบ่มา
โดย
ผู้หนึงเว้า ลายความเว้าว่า โอ้ยทีหลังบัดเขาจูดเลย สองสามวันเขาว่า เห็นอยู่ พูดเที่ยงนั่นเที่ยงนี่เขาสิให้ไปเบิ่งว่ากูยาซะเขาว่า
อืม โดย
สิซ่อมยังมันแล้ววิทย์เลย
โดยโดยโดย
ให้เขาจูด
อืม
เขายังบ่บาป
โดย เขามีอันแค้นมีหยังบ่มีหยังกับเราบ่
บ่บ่ได้มีแค่นี้กระทุกเปล่าๆโอ้ยกระทุก
บ่มีหยังเนาะ โดยโดยโดย อืม
ทุก ทุกก็ทุกซื่อๆทุกบ่ได้เฮ็ดหมู่บ่ได้เฮ็ดคู่บ่ได้เว้าหมู่บ่ได้เว้าคู่เออ
ทุกข์ยากก็อยู่ส่วนเราเนาะ โดยโดยโดย หรือว่ามันเกิด้คีภัยขึ้นจากป่าจากหยังบ่
อะโอ ย
บ่บ่มี
บ่
อย่าว่าจะอยู่ป่าอยู่หยังแล้วมันเกิด
บ่บ่ไฟไฟบ่ได้
บ่
อืม
ไหม้ไปซ้ำมันไหม้อยู่นะหั่น
โดยโดย
ก็ออกคู่มือคู่มือสามมื้อที่สี่มื้อก็สิออกเบิ่งสิออก
อืม
กินน้ำกินข้าวนะฮะ
โดยโดยโดย
ของมาแต่เมืองซนมาแต่ไปปัวอยู่พุ่น
อืม โดย อืม อืมพี่น้องมาให้หลังจากไฟไหม้แล้วบ่ได้เหลือหยัง
น้อง
บ่ได้เหลือไปซ้ำไฟไหม้โอ้ย
อืมส่งข้าวคิงเสือข้าวคิงเนาะ ลูกก็เป็นไข้พาพากันเป็นไข้ไปเลยพากันไปหาหมอหาหมอแล้วบ่
เป็นไข้ ไปแล้วเมื่อเช้านี้
ไปแล้วเมื่อเมื่อเช้านี่
เป็นแนวใดซะเขาว่าแนวใด
วางยาวางหยัง
วางยาเลยดิ
เป็นไข้มันก็มันเป็นหมดคุ
มีไข้
อืมเป็นเบิดคุคนเนาะ
คนเขาว่า
ปีนี้เป็นคน
อืม
ไผก็ เป็นไข้ไผก็เป็นไข้แล้วเฮ็ดได้
ลูกก็ไข้เบิดทีบ
แล้วก็มีแต่กินยา
อืม
อันนี้กัน
อยู่ป่าอยู่ดงช่ำเนาะ
อืมเอออันนี้คันว่าอยู่บ้านมันถูก
อืม
คอยวัดครอบครัวคอยมามันถูก ลูกก็สิกินข้าวข้าวบัดหมดข้าวบ่มีข้าวบัดแพงซ้ำ
โดยโดย
อันนี้ใครแน่ว่า พี่เที่ยงพี่น้องนี่เด้เขา เถื่อเขาว่าจ้าง จ้างเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แล้วก็ ให้เขาสอบ
โดยโดย นอนดีอยู่นานน่ะไคแน่เนาะ
เออใครแน่
ก็ส่ำเรือนน่ะอยู่ประจำ
บัดอยู่บ้านซ้ำอยู่บ้าน คอยวัด ลูกมันจะกินข้าวห้องหาผู้มีหันบ่บ่เว้าเลยเขาเฮากำลังอายฮุบ
อืม
ออก
โดยโดย
เที่ยงนา
อืม
คันว่าโอ้ย สาวนานี่เด้สาวนานี่ หาก็ได้
โดย
มันก็เริ่มเซาใหม่ได้นี่ได้แต่
สาวหาก็เริ่มสาวไหมนานี่
อืม
เขามันสิมีอิหยัง
นอนอยู่ประจำเนาะ
เออ
อยากส่ำเรือนเพิ่น
เขาว่า
อ่าก็เริ่มเซาหน้าหว่าง
สาวนาก่อนปีปีหน้า
สองปี
ปีหน้าจังว่า
เบิ่ง
สิเข้าบ้าน
อืม
สินอนบ้าน
เสาให้มันกว้างๆนี่
โดยโดย
อันนี้มันยังบอกว่าง
แต่เก่าก็ชาวนาปลูกตกขายหั้นขุด อีเป็นไปแล้วก็
เขาว่าโอ้ย
ขาย
พี่น้องว่า คันหาเงินดุดอะโอ้ยบ่มีหัดเงินสิดุด
โดย
มีแต่ ลุกแต่เช้าบ่ค่อยขุดนานแต่เช้าลุกลุกแล้วก็ เอาจก
โดย
แล้วมาป้านขนาขูดทาง
ลูกหลายคนเนาะ อืมโดยโดย
แล้วก็อยู่นี่ก็สบายอยู่ในน้ำปลูกมะแตง
โดย
กินปลูกมะพริกพอได้กินปาก
อืมเคยพาลูกอึดหิวอยู่บ่
ฮะ
เคยพาลูกอึดหิวอยู่บ่
บ่
โอ้
จักเท่าไรปีเลย
อืม
แต่ลงต่างแต่
บ่อึดหิวก็คันว่า บ่ได้เจ็บไข้ก็
เออคันว่าบ่ได้เจ็บไข้ก็
บ่หิว
ใครอยู่เนาะ
บ่หิวธรรมดา
เรายังสิได้พาลูกเราไปหาเนาะ
เออธรรมดา
อืม
อันนี้ บางช่วงแม่เราสิอันเจ็บเป็นกับแม่เสียป๊าดโตบ่มี โอกาสสิหาเงิน
บ่มีหยังเนาะ
อึดหิว
หลังจากไฟไหม้แล้วก็รถรางปาปีก็มีบ่
ฮะ
บ่มี
รถรางอยู่อยู่พื้นเรือนน่ะไดพื้นเถียงได
มีหั้นแหล้ว
อืมไหม้เบิดแม่นบ่
โอ้ยบ่ยัง
ไม่มั้ง นี่เด้นี่เด้ยังแต่โครงมัน
อันนี้ติว่าเอาไว้นำเขาเด้นี่ได้
อืม
อืมโดยโดย
นี่ พวกอันนี้เอาไว้นำเขาแม่น
ตีนตีนเอาไว้นำเขาอันนี้มันบ่ทัน
ไถสุดไถแล้วเอาไว้นำเขา
ก็ว่าสุดท้ายหัน
อืม
อันจักหันกะหน่วยจักกับสุดท้ายหันกะ ปะเอาไว้ในพื้นค่ะในพื้นเถียงค่ะ
โดยโดย
ปะเอาไว้ในพื้นพอดีแม่ย่าหันกะอือ
เครื่องจักรเนี่ยเอาไว้นำเขาหมดจำพวกที่ยังยังมีอยู่นี่
อันนี้ก็เอาไว้นำเขา
ตีนก็เอาไว้นำเขานี่
โดย
ตีน
อืมโดยโดย
เขา
มันมันบ่ทันติฮุบเอามือเลยเห็นว่าอยู่พุ่นกะนักเขานักเขาแม่ย่าหันฮุบเอา
มันบ่ทัน
หญ้าเนาะ
มือกะมันยากฮุบเอามือ
อืม โดย
ก็เลื่อยกะ แม่ย่าเสียกะ นี่เด้ลูกสาว หามให้แข้ง
ลูกสาวบ่
เออนี่เด้ลูกสาว
โดยสบายดีล่ะสบายดี
ไป
โดยโดยสบายดี ป๊าดหลายคนน่ะดีเนาะ
อืม
มาแต่หากิน อืมอาศัยกันอยู่หลายคนน่ะดิ แต่ลูก
นี่เด้ลูกสาว
ลูกสาวจักคนนี่นะ
แม่นหมดเลย
บ่นับเบิ่งจักคน
นี่
เจ็ดคน
แปด เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดคนผู้หญิงน่ะผู้ชาย
ผู้เดียวนะ
ผู้ชายผู้เดียว
ผู้เดียว โอ้
ผู้ชายผู้เดียวไม่ติไม่ยิ่ง
ป๊าด ได้เงินคลองหลายแล้วนี่เนาะ
จักหัว
อืม
หาเย่ไข่มะแดงเมื่อวานนี่ค่อยกะไปเย่ไข่มะแดงว่าสิขายพ่อค้ากะสั่งไว้ว่าเออสิเว่สิเว่
พ่อแม่พี่น้อง อื ม
บัดเท่านั้นบ่ได้เว่สามจนข้าวมืดอ่ะโอ้ยกินซื่อๆจนเต็มหม้อ
โดยโดยโดย
ว่าสิขาย
อืม
พอดีได้เงินแสนหนึ่ง
ตะโกตะโก
เมื่อวานนี่ก็โฮมไว้ได้เงินแสนหนึ่งก็พอดีซื้อยาหมด
ตะโกอาตะ อันนี้อยู่
โดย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  ป้าเจ้าชะได้ลูกหลายเนาะ
อืม
อืมแม่นเบิดชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อเต้น
เต็นผู้นั้นได้ซะ
อืม ตก
ตุ๊ก
หมดแน่นะเกิด
<laughs> โอ้ยากเนาะชื่อกันก็หกคนน่ะเออหลายคนมาแต่หากินบ่ล่ะ
<laughs>
เออไปคุมื้อบ่เจ้าน่ะ
ไปคุมื้อ
คู่มือ
เออหามาเลี้ยงน้องเนาะ
อันนี้ เออ
อืม
มีแต่อาศัยมันหั้นแหล้วหาเงิน
พาไปพากันไปหาหยังน่ะ
แมงแค
ได้บ่
บ่ได้น้อยเดียว
อืม
บ่ได้ถ้วยหนึ่งจ้ะ
มันช่วยเด้อเนาะรอบบ่ายเด้ มันบ่วินบ่ล่ะ
เออ
บ่
ฮะ
บ่บิน
บ่วินบ่อายุว่ามันช่วยแล้วมันวินเออไปหาแบบนั้นเนาะ
นี่มาตกลงพอดี
แมงเค้กน้อยๆหั้นนะลูกมันนะ
โอ้ตัวท่านได้เป็นปีกค่ะบ่
ลูก เออตอนยังทันเป็นปีกนะ
โดยโดยโดย อืม
แมงเค้กตัวนั้นแหละ
โดยโดยโอ้ยเนาะบ่คักเลยได้ลูกได้ผัวเนาะ
บ่
<laughs>
อีหล่ายังบ่ได้เรียนบ่
อันนี้ฮะ
เลย
เฮียน
เราเรียนเราออก
เออออกบ่แล้วบ่
ออกแต่คอยโซหันพอดีคอยโซพอดีออก
เราเรียน ม.
โอ้แม่โชว์เด้อเพิ่นออกเนาะ
หนึ่ง
หากอะไรมหนึ่งพอดีออก
อืมพออ่านได้เขียนออก
อืม
เออ
อ่านได้อยู่แล้วบ่ล่ะ
ไป
ได้
อยากเรียนอยู่บ่จ้ะล่ะ
โอ้ยังเรียนเลย
อยากเรียนบ่
เฮียน
เออ
หากมันบ่มีเงิน
หากมันบ่มีเงินอยากเฮียนอยู่
บ่มีเงินเนาะ
บ่มีเงินไปเรียน
น้องอยากเรียนอยู่เนาะอายุจักปีเด้
สิบห้า
สิบห้าฮอดบ่
ฮอด
เออ
สองพันยี่สิบหก
มันทุกข์ ก็มันอันนั้นมันจ้อยกระตนกระโต
เนาะ เราเป็นคนลูกผู้กก
เออหาเงินแต่ละมือเลี้ยงนอกเออ
ไปหาเลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อแม่เนาะ อืม ครบทุกข์ครบยากเนาะเราก็ได้
ฮะโก
อยากเรียนอยู่เนาะนางเนาะ
อยากเรียน
อืม เพิ่นก็ครบทุกข์ครบยากเลยออกมา รักษาแม่แม่โชเนาะหวังออกเรียนนี่เนาะ
แม่ก็โซ
<laughs>
โดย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 
ต่าง ต่างบ้านต่างเมือง ไห้หมดคืนหมดวัน
อืม ให้
อื้อ เป็นไห้
เอ้าคือว่าให้
จัก
แบบมี
มีแนวเฮ็ด
ผีเทียมผีหยังบ่
แบบผีในนานั่นเด้
โอ
ไอ้นี่น่ะ
้ เออแม่นแม่นแม่นถ้าว่าให้ห้องค่ะ
พอดีปีหนึ่งเลย
จนเข้า
เป็นหั้นใด
เออ
จนเข้ารำคาญเฮา
จนเบิดบ้านนี่
หมดบานบ่
โอ้ย บ่
เออ
ทอเฮาผู้เดียว
ยังเลย
โดยโดยโดย
เป็นโซเป็นแบบนี้
บ่มีไผเรียนจักคนเลยนี่เนาะนะ
บ่
ผู้นั้นก็บ่ได้เรียนเนาะ
บ่ได้เรียน
ป๊าดเตอพากันออกเรียนเบิดเลย
บ่ก็เฮียนคือกันแหละโจะนี่ผู้ผู้น้องเฮียนหักก็พอดี
ฉันก็เรียนหมดคุคน
ค่อยโซพอดีออก
อืมโดยโดยโดย ก็โอเคซะเนาะเฮาก็ขอตัวลาก่อนเด้อ พากัน ใกล้อยู่แล้วเด้อเนาะ ใกล้บ้านนี่ย่างออกไปบ่
บ้านนี้บ่
บ่ออกไปซื้อนี่ซื้อหันนะย่างไปบ่
เอ
ย่าง
อย่างไป
เออรถโถรถถีบก็บ่มี
อืมบ่มี
พากันย่างไปเนาะ
เอ
อืมโดยโดยโดย เอาโอเคซะ
อย่างก็ลำบากนะโอ้
โดยโดย
ยย่างก็ดิ คนเจ็บคนตายอีกประกันภัยเขาอีกก็ย่าง
อืม โดยโดยโดย
บ้านได้ก็ย่างมีแต่ย่างทุกอย่าง
โดยโดยก็โอเคซะอัน เฮาก็ขอตัวลาก่อนเด้อเอาเงินให้เพื่อสิได้ซื้อกินซื้ออยู่เนาะ
อืม
อ่ะ ให้แม่ก็ได้เนาะ
อ้าวจัดการ
จักห้าสิบเด้อ โดยโดยพอได้ซื้อให้ลูกให้เต้ากินเนาะ
เอา
โดยโดยโดยก็โอเคสบายดีพร้อมกันทุกคน
อ่าสบายด
สบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย พี่น้องหลังจากสาวนวลถ่ายทามเรื่องราวของเพิ่นแล้วเนาะก็เป็นตาสงสารเพิ่นได้เนาะ ก็ผู้ลูกกกเพิ่นก็บ่ได้ร่ำได้เรียนก็ออกจากเรียนแต่แม่โซ่ผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พ่อแม่โซ่แล้วก็ออกลาจากเรียนเนาะก็ถามน้องแล้วก็เพิ่นก็อยากเรียนต่ออยู่เนาะถ้ามีโอกาสได้ก็ถ้ามีเงินมีคำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็ซื้ออยู่ซื้อกินพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็เฮือนเพิ่นก็มาปลุกอยู่ที่เถียงนาเนาะ ก็อยู่ในบ้านเพิ่นกับเฮือนเพิ่นก็ ก็ซ้ำบ่มีแหละพ่อแม่พี่น้องก็หลังน้อยเพิ่นว่าก็เลยมาอาศัยอยู่ป่าเนาะ อยู่ป่าอยู่ริมสวนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็ทุกข์ยากก็คิดอยู่ในบ้านก็อาย อายคู่อายคนเนาะ ก็เลยมาดักลี้อยู่ อ่าอยู่ริมป่าริมนาเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็อยู่ประจำเนาะหลังจากไฟไหม้อ่า ทำเถียงนาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเถียงนาเพิ่นเนาะไฟไหม้แล้วเพิ่นก็ บ่มีหยังบ่เหลือหยังเนาะแต่ก็ชาวบ้านช่วยเหลือเอื้อยน้องญาติพี่น้องผู้ใกล้เนาะได้ช่วยเหลือเพิ่นมา เสื้อผ้าแพรก็บ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนวลเด้อเนาะ ผู้ใดใจบุญใจศรัทธาอยากช่วยเหลืออ่าเข้ามาเนาะก็ติดต่อมาช่องสาวนวลชวนชื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ทุกข์ยากอดีหลังจากที่สาวนวลเห็นสภาพเพิ่นแล้วเนาะก็เป็นตาสงสารได้ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวนวลก็ขอตัวลาก่อน ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี